ดีค่ะคุณผู้ชม คุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้มาที่ตลาดไทยรุ่งทิพย์อีก มาหา อาหาร ทะเล วันนี้เข้าข้างหน้า ไม่ได้เข้าข้างๆนะ หาอาหารทะเล ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับคุณป้าด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คุณป้ามาซื้ออาหารทะเลไปดูว่าคุณป้าจะซื้ออะไรนะคะ อาหารทะเลเยอะมาก มีปลาทู โลละ50ปลาแดง55ปลาอินทรี อันนี้ขายยังไงจ๊ะ โลละ100หรือตัวละ โลละ100เอาตัวเนี่ย โลละ100นะคุณผู้ชม โอ้ย ลื่น นี่อ่ะ อันนี้ เอาไม่มาหยิบไปให้เขา จะลื่น อ่ะ ปลาอินทรี ไปทำกับข้าว80 บาท คุณผู้ชม ได้ปลาหนึ่งตัว จะไปทำ ปลา อะไรนะ กล้วยหวีใหญ่ๆเลย มีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดินดู ผักก่อน มีมะกอกด้วย กอก มะระกระเฉด เครื่องก๋วยเตี๋ยว หมู สามชั้นสันนอก โลละ250ราคาหมูวันนี้ สันนอก200สันคอ240กระแดง195ซี่โครง185หมูบด180กระดูกอ่อน220ขา100ตับ150โอ้ กินไม่ได้เลยคุณผู้ชม ผลไม้ ต่างๆ แต่ปลา นี่แหละไปทอดน้ำปลา ปลาอินทรีไปทอดน้ำปลา มีร้านเนื้อวัวด้วย เดี๋ยวพาเดิน ดูร้านข้าวร้านขายของ ข้าวหน้าเป็ด เตี๋ยวเป็ด แต่วันหลังพามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด ดูร้านอาหารทะเลแห้ง นายร้านเอทะเลแห้ง โอ้กำลัง สร้างต่อเติม ร้านจัดเจ้าคอสเมติก มันจะหาร้าน20 บาทนะ ไม่เจอ แค่นี้แหละคุณผู้ชมวันนี้ มาซื้อกับข้าว ได้ปลา อินทรี มิสเตอร์ DIY โอ้โห ร้านทอง ก็ เดินดูก่อน ก็ขอบพระคุณนะที่รับชมคลิปให้คุณป้า มีปลาอินทรีเค็มเป็นตัวตัวด้วย ก็น่ามาขายของ แต่ไม่รู้ล็อกหนึ่งเท่าไหร่ ยังไม่ได้โทรมาถามเลย ดูไว้ก่อนว่าเราจะมาขายอะไร ร้านนี้ปูทะเล เขาวายแล้วนะสายแล้วป้ามา ป้าได้มาแต่ตลาดสายๆกว่าจะเข้ายาให้คุณลุงเสร็จ ก็ กว่าจะออกยานะ8 โมง ตลาดก็วายละ ก็เนี่ย วันนี้พามาชมตลาด แค่นี้นะ ขอบพระคุณนะคะที่รับชมร้านนี้มีหมูซีพี หมูก็แพงกินไม่ได้ ไก่ก็คุณลุงกินไม่ได้ กินได้แต่ปลา ซัดแต่ปลา อันนี้ซื้อขนมหวานร้านนี้ไปกิน เดี๋ยวไปกินขนมหวานซื้อไปแล้ว ถุงละ10 บาท กล่องละ10 บาท ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ